Walk away now, and you're gonna start a war.
ซีรีส์ใหม่จาก Netflix เรื่อง House of Guinness นะครับ ซีรีส์นี้เนี่ยสร้างมาจากผู้สร้างซีรีส์ดังอย่าง Peaky Blinders นั่นก็คือ Steven Knight นะครับ แค่ชื่อก็การันตีความเดือดแล้วนะ และจากตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยซีรีส์ไม่ได้แค่เล่าเรื่องครอบครัว ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการต่อสู้เพื่ออำนาจในยุคศตวรรษที่ 19 หลังจากที่เซอร์เบนจามินกินเนสผู้ก่อตั้งอาณาจักรเบียร์ที่ยิ่งใหญ่เสียชีวิตลงนะครับ จากภาพในตัวอย่างเนี่ยทั้งฉากงานศพที่อลังการ เสื้อผ้าที่ดูหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความหม่นหมอง และ บรรยากาศของเมืองดับ
The death of your father has served to
ลินและนิวยอร์กในยุคนั้นนะครับ
poke a stick in a hornet.
ตัวอย่างซีรีส์ทำให้เราเห็นชัดเจนเลยนะว่า พินัยกรรมของเซอร์เบนจามินเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดนะ โดยรวมแล้วนะครับ House of Guinness เป็นซีรีส์ดราม่าที่เต็มไปด้วยการหักหลัง อำนาจ ความโลภ และความลับในครอบครัวนะครับ ใครที่ชอบซีรีส์ที่มีปมซับซ้อนแบบนี้นะ ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ซีรีส์เรื่องนี้มีกำหนดฉายบน Netflix วันที่ 25 กันยานี้นะครับ และจะลงพร้อมกันทั้ง 8 ตอนเลยนะครับ ซึ่งดูคลิปนี้แล้วเนี่ย อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าคุณจะไปดูหรือเปล่านะครับ สำหรับซีรีส์ House of Guinness นี้นะครับ
Walk away now, and you're gonna start a war.